วาคารี่เหรออ้าว อ้าววาคารี่มาดูดแบนเหรอโอ้ my พี่เทเชอร์มันน่ากลัวเหรอพี่ด่านเนี้ย
ใช้ได้อยู่นะ
แล้ววาคารี่อ่ะ
สอง สามไซส์นี่เอฟเฟกต์แล้วนะวอล์กยังเรายังไม่ได้อยู่ในฝ่ายแบนนะอีกควย
วาคิรี่ วาคิรี่อ่ะ
วอล์กเลย ไอ้ป้าไง วอล์กน่ากลัวไว้ เอฟเฟกต์กูไม่เล่นแล้วนะ
ฮะ เอเปกอะไรนะ
เอฟเฟกต์เรียกควยกูไม่เล่นแล้วนะ
แล้วแต่เลย
กลับไปอยู่ม็อกซี่ที่กูรัก
เออ เอโคแม่งเอ้ยต้องยิงหัวอย่างเดียวยิงตัวโดนมันสวนตายห่า
โรงนี้ยังมี20 นัดอยู่อะ17 นัดก็ได้ไอ้เหี้ยไม่ต้อง16หรอก
Secure the area. Keep the bombs protected.
สายนี้มันไม่ต้องคิดมากเพราะแม่งจะลงแหบฉันรู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ มีเลสไหนเอาสุดท้ายเลฟอร์สไม่ทันละ
10 seconds to insertion.
มึงจะไปช่วยกูเลฟอร์สจริงเหรอโอเคไม่เป็นไร
5 seconds to insertion.
หน้าต่างนึงไปไม่ทันแล้วอ่ะจะไปฟอร์มฟิกซ์หน่อย
Increased surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
What the fuck? Red for up too.
Op 4 located a bomb. Protect it.
น้องแมท โอ้โหเยอะเลยเอียน่าโอ้โห ตรงนั้นสองตัวไอ้สัสอย่าขวางกู ตรงไหน
อาเคนอัปเปอร์
โอ้ย ไอ้เหี้ยข้างหน้ากูอีกโอ้ย
All friendly.
โอ้ยเชี่ยโผล่
5 seconds to insertion. A bomb must be located and defused.
กูถาม จริง
You located a bomb.
ฆ่าไม่ตาย
โอ้โหเหี้ย ดักอยู่มุมลึกมากเลย
You have located a bomb.
ไอ้ที่ตายก็ได้ไอ้เหี้ยขนาดเนี้ย
เก็บหมดตั้งแต่เมื่อวานไอ้สัตว์
คาเฟ่คาเฟ่
ป่าขนาดนี้ไอ้เหี้ย
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ฮ่าเป็นพลัง
น่า
ฮะ
จะได้
ชนะดิเกมหมดเลยเนี่ย
ได้เอใช่ไหม
น่าจะไม่รู้ เมื่อกี้ผมค่าเท่าไหร่วะ4ตอนนี้เป็น8เพิ่มมา4ไม่ได้เอ็ดไม่ได้เอ็ด น่าจะ assist เพื่อนได้ มันก็แปลกเหมือนกันแหละไอ้เหี้ยเฮ้ย พี่ผมจะหลุดจากแรงนี้ได้เมื่อไหร่ บอกผมที
ถ้าเรา
please ฮะ
เรื่องทุกอย่างอะไร
อะไรนะ
กูเรื่องทุกอย่าง กูแงหน้าจอขึ้นอีกนิดนึงครับ
แหงทำไม
โฟกัส
We need to locate a bomb.
ปกติกูเล่นห่าง200บรรทัดเสมอตอนนี้กูเล่นห่าง100บรรทัดเดียวละ
เอาว่ะ
โฟกัส
ผมประมาณแขนหนึ่งอะโอ๊ยโอ๊ยข้างล่างข้างล่างสามอันนี้อาวุธ
วันที่กู วันที่เอาจริงสุดยอดอ่ะเออนั่นแหละ
Armory
วันที่มึงกูเล่นเนี้ยแหละเออ
First floor.
เหี้ยใครทักเหี้ยอะไรมึงบอกว่าทักมาทีเดียวแตกไปป่วย สี่ สิบ
10 seconds before insertion.
ผมปิงให้แล้วว่ามอซี่อะพี่ผมปิงให้แล้ว
รีบไปได้ทันได้ไหม
5 seconds to go.
Mostly second floor.
กูโดนมันยิงเลยแหละไอ้เหี้ยกูกวนตีนมันเดินมัน
Stair balcony.
ปิงให้มึงแล้วนะไอ้ฟูกี้
ยิงกูโดน
Your mission is to locate and defuse a bomb.
คนไทยที่ไหนเลย
ถือว่า ข้างบนไม่มีเลยเหรอ เป็นไปได้เป็นไปได้ เข้าไป
มีมิ้วไอ้เหี้ย
เช็คมือไว้พี่หน่อย
พี่บันไดมี
cover หน่อย
You located a bomb.
ขอบคุณที่เปิดรูให้
You have located a bomb.
Second floor บัณฑิต
Op 4 last stop standing.
แฟร์ดากอน เข้าใน site แล้วไอ้เชี่ยเพื่อน inside inside เธอไหม
Op 4 neutralized.
เธอไม่
Mission successful.
พี่มันอยู่ site หมดเลยเหรอ เชื่อ ผมก็หาข้างนอกไปดิ ยังให้พวกกูบุกต่ออีกเหรอ โคตรจริง ตึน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 
วิ่งฆ่าได้3 4 5 6 6 ตัว3ตัว
ผมฆ่าไม่ได้เลย หานอก site ไม่มีใน site สักตัว นอก site มันมีนะแต่มันอยู่ตรงบันไดมังกรแล้วมัน
Need to use your drone to locate a bomb.
drop มาโดนผมพอดี เสียใจเลย site บนนี่ละน่าเบื่อว่ะ
ไม่หลงตามมึงหรอกไอ้โง่เอ้ย
โอ้ยมี ว่ะ
ยืนกูได้แล้ว
Be advised your drone has located a bomb.
ใครไม่ยิงก็ผมแตกหรอเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไป
Signal Alert ก็มี
Insertion in 10 seconds.
แอดละกันยังไงก็ตายแล้วไป
5 seconds to insertion.
เอ้ยมอสซี่ spawn peek วะเนี่ย spawn peek หน้าต่าง
You've located a bomb.
arcade อะ ตัวนึง
Make your way to its location and defuse it.
ชอบ เหี้ยนี่เก่งจากดี วะ
มันดีตายตัวนึง ตัวแบบแตกแล้วไอ้เหี้ย
Activating Selma sequence.
เข้าไปใส่แล้วไอ้เหี้ย อุ้ยคัสเซิลในไซส์ ด้านซ้าย
Op 4 last operator.
สวย
Op 4 eliminated.
<coughs> เอาว่ะแล้วเปิดหมดกล้องอ่ะพี่ ฮะค้างวุฒเหรอ อัญเชิญอารุณี
ยุ่งมึงจะเก็บกูนะไอ้ เหี้ยเบลวุฒซับเจอ
อารุณีมี 1.5 โคตรเหี้ยเอ้ย ไอโค
มึงใช้มัสซี่ก็ได้นะใช้มัสซี่ก็ได้เด็ก
ไม่พี่ใช้เลยผมเล่นไอโคผมจะเอา vision ผมเอา vision
ได้ได้ได้
vision ใน site แล้วผมเอาไปปวดข้างนอก มันต้องเจาะ ผมจะไปปวดหลังมาแดงมังกรอะมาบ่อยๆ
Secure the area. Keep the bombs protected.
เอ้าเหี้ย ติด
Device activated. Device placed.
Why do it yourself?
When robots Jammer ready. Device set. Device position. 10 seconds to insertion. 5 seconds left. Barbed wire set. Op 4 has yet to locate a bomb.
บุกอาเขตเต็มเลย อาเขตบน
ผมปิงก้าเลือกครึ่งหลอด คอริดอร์คอริดอร์บันไดเหลืองอะ บันไดเหลืองสามตัว
เห็นตัวนึง
ไป ขวามึงสอง อยู่หลังมึงเลย ได้แล้วขวาขวา ขวาแบบเยอะเลย ซ้ายก็มีหลังก็มีกันได้แล้ว
Red ping, red ping two people.
Op 4 located a bomb. Protect it.
The constable. Help you.
Op 4, last stop standing.
จริง
ไหนมึงไหนวะ
หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู
Op 4 eliminated. Mission successful.
ใช่ยังวะใช่แล้ว
บอกแล้วนะน้อง พี่เอาจริงกับพี่เอาเป็นจริงกับต่างกันเยอะ
เอาวะ
ตัดตัวสำคัญคืออะไรแล้ว เยี่ยเบลวูดซัมนี่มึงไม่ได้เล่นกว่า แค่มึงเดินให้มันตัดแล้ว
ดูแต้มผมบวก31พี่ชายผมยิงได้13ตัวแต้มผมบวก31ไอ้เหี้ย
การเกมเยี่ยเดียวกันนะน้องกูเกี่ยว
<laughs>